ชีวิตของปวก นี่ครับ เนี่ยเมื่อคืนนะบินว่อน เนี่ยเมื่อเว้นนะหาทางมุดลงดินครับผม ไม่ได้กลับบินมาไกลกลับจำที่ทางกลับไม่ได้นะ
แต่เป็นเนี่ยคือกันละ
เบิ้งคุณครับผมไล่คุณนะปวกภาพพวกเจ้าเบิ้งปวก ยามตอนกลางวันสลัดปีก ก็เนี่ยครับผม เต็มอยู่พุ่นนะมีแต่ <laughs> ปีกแมงเมา ไปใส่เมื่อละบ่ เมื่อละบ่
เมื่อตอนตัว
<laughs> ปีกแมงเมา ถ้าพวกเจ้าเบิ่งปวกได้ เอฟ ซี อันที่หนีไม่ทันก็ตายโดนแดด <coughs> โดนแดด อืมนะครับผมเบิ่งชีวิตของปวก <laughs> มีอย่างเงี้ยเบิ่งปวกกับพวกเจ้า นี่ครับผม เนี่ยนอนเต็มไปเบิดครับผมมีแต่ปีกแมงเมาเนี่ย ก็ตายก็มีนะครับผม เนี่ยลบแดดบ่ทันเนี่ยก็ตายครับผมเบิ่ง นี่ครับผมบางโตสลัดปีกแล้วแล้วก็ นี่ครับมุดลงดินนะครับ หาทางมุดลงดินนะ เอาเบิ่งคลิปคลิปเบิ่งปวก เบิ่งชีวิตของปวกเอา ตัวหมดลงกับหมดลงตัวกำลังสิตายก็มี นะครับ ญาติกันมุดลงดินนะครับ เอาเอาไปเข้าก่อนแน่เข้าก่อนแน่ ให้เขาค่อย <coughs> ให้ค่อยเข้าก่อน อืม เอา ให้ค่อยเข้าก่อนเอาโอ้ยค่อยเข้าก่อนค่อยมาหอดก่อนค่อยบินลงมาก่อนแน่เมื่อคืนนี่ว่าท่านว่า บางตัวนี้ก็หัวทิ่มลงไปแล้วนะครับเห็นแต่ตูดนะครับผม เบิงดักปวก ก็แมงเม่านี่ก็มาจากปวกปวกก็มันก็ไปบิบใบพอบินมาแล้วมันจะกลับรังมันไม่ได้ มันก็มุดไปทั่วนะครับผมก็นี่แหละครับผมวัฏจักรนะครับผมกัมมุนาวัตติโลโกนะครับผมสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ เบิ่งชีวิตของปวก ชีวิตแบบปวกปวก ชีวิตแบบปวกๆนี่ครับ แต่ว่าปวกนี่นะครับผมตัวน้อยๆหลายๆตัว ก็รวมพลังกันได้เจาะรูได้นะครับตามกำลังของมันนะครับผมขนาดนี้เป็นดินแกนดินอย่างนะครับผมมันก็พาพยายามสิขวัดเจาะรูลงไปนะครับผม <coughs> บางตัวก็มุดไม่ได้นะครับ บางตัวก็มุดไม่ได้ก็ต้องตายลงไป นะครับผมนี่ครับผมบางตัวมุดหนีว่าท่านก็ตายครับผม ครับ <laughs> พ่อใจไปเบิ่งปวกพวกเจ้า เนี่ยบ่มีหยังดอก บ่มีหยังทายกับทายให้เบิ่งปวกนี่แหละ ดูปวกไป ดูปวกไปฟังเสียงนกไปเดี๋ยวนกก็มากินครับผมตัวไหนที่แบบว่า นกอะไรอย่างเงี้ยก็คือนกก็จะมาจิกกินนะครับผมได้ฟังเสียงนกนี่คือ มันก็พยายามที่จะสื่อว่านี้ถ้าแม่กูจะมากินปวกกว่าเด้ นะครับผม ก็คือมันก็จะเป็นอาหารของนกนะครับผมเขาเรียกว่าวัฏจักรนะครับผมเนาะ เป็นวัฏจักรของชีวิตก็ประมาณนี้แหละครับผมมันกัน ก็ ก็ขึ้นอย่างไรนะครับผม ส่วนพวกที่นั่นก็บินลงน้ำก็มีนนเห็นป่ะ นี่ในน้ำก็มีนะครับก็เป็นอาหารป่าไปครับผมพูนะ เต็มอยู่ครับผม นั่นก็ปวก นะครับในน้ำนั่นก็ปวกนะครับผมเอาไปเป็นอาหารป่า นะครับ นี่ครับเมื่อคืนนี่บินมาได้หลายเนี่ยลงในน้ำเบิดครับผม เนาะ ลงในน้ำก็มีอยู่ข้างบ้านก็มีก็เป็นอาหารของนกของ นั่นไปนะครับผมเนาะ นี่ครับ เขาเรียกว่าวัฏจักร ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมทงให้ทงหน้าเนาะ <coughs> นี่คือ นี่แหละที่เลือกสีเฮ็ดบ้าน เป็นบ้านเหล็กนะครับผมปวกคือสิบ่กินเฮือนข่อยเนาะโครงเหล็กนะครับเสาเหล็กนะครับผมเนาะมุงหลังคาแล้วนะครับผมตัดสินใจ มุงหลังคาก่อนนะครับผมเนาะ มีเท่าใดก็สิเฮ็ดไปก่อนนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าจะล่อมันก็บ่ไหวนะครับผม ตอนนี้ก็ย้ายต้นไม้มาไว้ตรงนี้แล้วนะครับผม บรรดาต้นไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้อุ้ยกล้วยไม้อันนี้ออกดอกแล้ว เออ กล้วยไม้นี่ออกดอกแล้วโอ้พ่อดูแลดีอ่ะ เออออกดอกเป็นดอกคูณด้วยอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่าดอกมันจริงๆไม่ใช่ดอกคูณนะผมนึกว่าดอกคูณทีแรก นึกว่าพ่อเอาดอกคูณมาเหน็บที่ไหนได้เป็นดอกกล้วยไม้จริงๆ <laughs> นะครับผมนะ พ่อใหญ่ทนเราดูแลดีดูแลจนต้นไม้ออกดอกนะครับผมคุณนะ โอ้สุดยอดนะครับผม เป็นคนที่ชอบต้นไม้นะครับผมเนาะ กวักมรกตคือเป็นสีเขียวแล้วเนาะแบบนี้เนาะ เศร้าเป็นสีดำดำบ่ กวักมรกตพุ่นนะครับผม ต้นมหาเศรษฐีออกดอกอีกแล้ว พ่อขยายพันธุ์หนึ่ง สองสามสี่ขยายเป็นสี่กระถางนะพ่อ อืม อันนี้ก็บอนสีนะครับบอนสี นะครับผมขายครับขาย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  พอดีซื้อขายเบิร์ดครับผม นะครับบอนสี <laughs> อ๋อนี่ครับพ่อ พ่อก็ดูแลต้นไม้อย่างดีนะครับผมแกเป็นคนที่ชอบต้นไม้นะครับผม นะครับหลังจากผ้าเบิงปวกแล้วก็ผ้ามาเบิงต้นไม้นะครับผมเนาะ ดอกไม้ นะครับ มดแดงกระกัดครับผมเดี๋ยวก็จะไปเลือกตั้งแล้วนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ <coughs> กาแฟกกเอ่อประมาณกาแฟไอ อุ้ยมดแดงกัดเออเออ กาแฟทีพีนะครับ ที พี Coffee นะครับผมอย่าลืมสั่งซื้อในนามชิดปากแปรนะครับผมเนาะนะครับผมจะหาเงินทุนมาเห็ดหลังคาบ้านเนี่ยนะครับผมบนดาดฟ้าชั้นชั้นสองนะครับผม อ่าจากบ้านหลังเล็กๆก็จะกลายเป็นบ้านสองชั้นแล้วนะทีนี้นะ นะครับผมจากที่จะทำดาดฟ้าไว้นั่งเล่นนั่งอะไรนั่งชิลนะครับผมแต่คงไม่ไหวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมฝนตกลงมาแล้วมันรั่วลงคือฝ้าด้านในพังหมดแล้วนะครับผมน้ำซึมฝ้าด้านในนะครับพังหมดแล้วก็คงต้อง นะครับมุงหลังคาก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็ค่อยเปลี่ยนฝ้าแล้วก็กั้นห้องให้เรียบร้อยนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ